บอกเลยพี่เอกทำถึงอ่ะวันนี้ถึงขั้นสั่งปิดไมค์เลยปายปายโอริโอ ไปไม่เป็นละสิ เอ็นดู มันก็จริงอ่ะ แล้วก็ทวงเงินเขานะ ก็รู้อยู่ หรือจะไม่ไป คือเขาไม่ให้ก็ไปอยู่ดี เอาสิ น่ารักอ่ะ ไปไปโอดิโอวันนี้ ทวงเงินธนดลจ้า ค่าตัว ค่าตัวหรือค่าสินสอด เอา อันนี้พูดตามพี่เอก พี่เอกพูดไว้ไง เพราะว่าพี่เอกเขาไปเห็นมาผ่านแอปฟ้าผ่านต๊อกต๊อกอะไรอย่างเงี้ย บุ๋มก็เห็นเหมือนกัน บุ๋มก็คิดเหมือนกัน อุ้ย นั่นแหละ น่ารัก เขาพูดเล่นกันนะ ทุกคนพูดเล่นกัน น้องเขาพูดเล่นกัน แล้วก็มีคนพูดจริงๆ ในต๊อกต๊อก เราก็พูด เอาสิ ก็แค่ถามเนาะ ก็แค่ถามอะว่าค่าอะไรกันแน่ สงสัยไง สงสัยเก่ง สงสัยอีกแล้วอุ๊ยแย่จังเลย ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย ขี้สงสัย น่ารักมาก เจอกันพรุ่งนี้ทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไง ว่าของขวัญจะเป็นอะไร เนอะ
อะไรฮะ
เจมส์ปิดไมค์พี่เอกดิ ปิดไมค์ทุกคนนี่แหละ เดี๋ยวจะร้องเพลงสุดท้าย คนเดียว โอเค พอหอมปากหอมคอครับ สำนีก็เซเลนเตียฮะ โอเคครับ เดินทางมาสู่ช่วงสุดท้าย เดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ขอบคุณทีมงานผู้จัดแอสกาล่าขอบคุณร้านสวนสนานนะครับ บางกอกที่ให้โอกาสพวกเรา CNP on the Line วันนี้ขอบคุณป้ายไฟทุกๆป้ายเลย ขอบคุณพี่ๆหน้าเวทีทุกๆท่านครับ แล้วก็ขอบคุณใน live stream ด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลจากปายปายโอริโอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ แต่ความรักที่พัดผ่านไป ความรักที่รักษาใครสักคนไว้ไม่ได้ทำได้แค่นั่งคิดถึงเขาแล้วก็คิดถึงคืนวันเก่าๆครับ ตอนคิดถึงใครสักคน มันต้องเลิกยังไง ทั้งที่บอกตัวเองให้ลบเธอไป อาจเป็นเพราะฤดู ดีที่มันยังค้างในใจ หรือต้องอยู่กับความคิดถึง ตลอดไป ไม่เคยลืมหาไม่รู้ทำไม เรื่องราวนั้นยังฉัน ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆของเราครั้งหนึ่งที่เคยเป็นของเราครั้งหนึ่งที่เธอเคยรักกันรักฉันมากมายต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีทุกอย่างที่ให้มาฉันมีความหมายแต่ฉันเองที่มันรักษาไว้ไม่ได้ ยังคิดถึงทุกแววตาและรอยยิ้มเดิมๆทุกๆอย่างมันรวมเอาไว้ที่เธอ อยากให้ถึงวันที่เราคงได้มาเจอ เตรียมบอกกอดให้เธอเอาไว้เสมอ ไม่เคยลืมหาไม่รู้ทำไม เรื่องราวนั้นยังช้ำในใจ ให้ลืมเธอคงทำไม่ไหว ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆของเราครั้งหนึ่งที่เคยเป็นของเราครั้งหนึ่งที่เธอเคยรักกันรักฉันมากมายต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีทุกอย่างที่ให้มาฉันมีความหมาย แต่ฉันเองที่มันรักษาไว้ ไม่ได้ วันนี้ต้องจากไปแสนไกล แต่จะขอสัญญาไว้ ว่าไม่มีวันจะลืมเธอไป ยังคิดถึง ครั้งหนึ่งที่เธอเคยรักกันรักฉันมากมายต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีทุกอย่างที่ให้มาฉันมีความหมาย และสักวันฉันจะกลับมา